สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ในที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปเนาะวันนี้จะมาหัวข้อในด้านความรักนะคะ คนที่เลิกลาหรือจบความสัมพันธ์โดยที่ยังไม่ชัดเจนกันอยู่ณตอนนี้นะคะ หรือเป็นปมรักสามเศร้าเราสามคนเนาะสิ่งที่หมอบอกก็คือในหัวข้อวันนี้ หากไม่รักกันแล้วนะคะ ก็ให้บอกกันดีๆนะคะ วงเล็บเนาะอย่าทำแกล้งเป็นรักกันเลยนะคะ เพราะมันเจ็บเนาะอธิษฐานจิตทำสมาธิให้นิ่งขอให้ไพ่ของหมอดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป ถ้าวันนี้คลิปวิดีโอตรงกับความรู้สึกของคุณในวันนี้นะคะ เอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดตัวเองก่อนแล้วนึกถึงชื่อนามสกุลใบหน้าคนที่เรามีความขัดแย้งในเรื่องความรักกันอยู่นะคะ ขอให้ไพ่เล่าเรื่องออกมาด้วยความแม่นยำนะอ่ะหมอขออนุญาตขอให้ลูกดวงนะคะทำสมาธิตั้งจิตอธิษฐานเอ่ยชื่อนามสกุลตัวเองนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมอย่างที่หมอบอกนะคะแม่นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะ อธิษฐานเรียบร้อยแล้วหมอขออนุญาตจับไพ่สักครู่นะคะ ขอให้ไพ่ของหมอเล่าเรื่องราวมาด้วยความแม่นยำตั้งแต่อดีตยันปัจจุบันแล้วก็อนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างเนาะให้ไพ่เล่าเรื่องเลยนะคะ ในด้านความรักของคุณปมความรักรักสามเศร้าในวันนี้นะคะ หากไม่รักกันแล้วก็บอกกันดีๆนะคะ อย่าทำเป็นแกล้งรักกันเลยเนาะมันเจ็บที่หมอบอกนะคะ มาดูกันเลยค่ะ คนที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้หมอต้องบอกว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้หรือเป็นเพศเดียวกันก็ได้ในไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนนะคะ กว่าคุณจะใช้ชีวิตการคบหาดูใจกันหรือต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ว่าจะเป็นผู้ใหญ่คนรอบข้างนะคะ คนที่จะยอมรับหรือไม่ยอมรับถ้าเกิดเป็นเพศเดียวกันในไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะมีความทุกข์ความเสียใจร้องไห้เยอะในไพ่ใบนี้แม้กระทั่งการยุติจบความสัมพันธ์ไปแล้ว ที่เขานะคะอาจจะติดเพื่อนกินเที่ยวดื่มลักษณะประมาณนี้หรือสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้บ่อยเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่กับบ้านก็ได้ ไม่อยู่กับเราก็ได้เนาะสิ่งที่หมอบอกนะคะ แล้วรู้สึกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีโก้เชื่อมั่นในตัวเองขอโทษค่ะที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงทำอะไรคิดว่าตัวเองต้องดีต้องเด่นกว่าเขาลักษณะประมาณนี้เป็นคนที่ไม่ยอมคนลักษณะ ทัศนคติเป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นคนที่เก็บตัวอารมณ์ความส่วนตัวนะคะ อารมณ์ทางเพศสูงเนาะสิ่งที่หมอบอกเลยเห็นได้ชัดนะคะ และสิ่งที่หมอบอกก็คือเขามักจะทำร้ายความรู้สึกในใจเราด้วยคำพูดคำจาหรือทำร้ายความรู้สึกให้เราเสียใจเจ็บปวดบ่อยครั้ง คุณต้องมานั่งเสียใจจมความทุกข์หรือเครียดวิตกกังวลบ่อยในเรื่องของเขาหรือเหตุการณ์ต่างๆ ที่เรารับรู้มาหรือว่าคนหรือเพื่อนสนิทบอกกล่าวก็ได้หรือแม้กระทั่งเราไปเห็นเองนะคะ ในโทรศัพท์ของเขาส่วนตัวหรือข้อมูลอะไรที่เขาเก็บความลับไว้ก็ได้ในการพูดคุยกับบุคคลที่ 3 ในตอนนี้ที่เขายังอยู่หรือใช้ชีวิตคู่กับเรา หรือการไปไปมามาหาสู่หรือยังตัดสินใจที่ยังไม่แน่นอน เพราะเขายังมีตัวเลือกอยู่เขาอาจจะคิดว่าเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับเขาในวันนี้ที่ออกไปมีคนอื่นหรือเจอคนอื่น แต่เขาก็ยังเก็บเราไว้ หรือพยายามแกล้งทำดีกับเราในบางครั้งบางตอนบางเวลา เพื่ออยากจะขอความรู้สึกจากเรา หรืออยากให้เราดูแลเอาใจใส่เขาหรือบางครั้งบางกรณีหวังผลประโยชน์จากเราในเรื่องการเงินการงานการ support ก็ได้ในไพ่ใบนี้ หรือว่าบางครั้งอาจจะผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่อยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเสียหน้าก็ได้นะคะ ในไพ่ใบนี้มันเป็นเรื่องจริงเนาะสิ่งที่หมอบอกแล้วคราวนี้ การกินดื่มเที่ยวเขาหรือเขาติดสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้หรือออกไปสังคมกับบุคคลที่3เขาก็อาจจะเก็บเราไว้ในบ้านหรือเราอยู่ในบ้านในการที่ดูแล support เป็นพ่อบ้านแม่บ้านลักษณะประมาณนี้แต่สิ่งที่หมอบอกคุณเก็บความทุกข์ความทม ความเดือดเนื้อร้อนใจมาหรือกลืนไม่ได้คายไม่ออกมันรู้สึกว่าทรมานเหลือเกินในความรักครั้งนี้เนาะทำไมเขาต้องแกล้งรักหรือทำดีกับเราทั้งๆที่เขาไม่ได้รักเราหรือไม่ใส่ใจเราแล้ว จะเลิกก็ไม่เลิกจะไปก็ไม่ไปลักษณะประมาณนี้ <coughs> หรือบางกรณีที่จดทะเบียนสมรสนะคะอาจจะกลัวทางผู้หลักผู้ใหญ่รู้หรือการหย่าร้างกันอาจจะต้องมีผลประโยชน์ในเรื่องการเงินหรือมรดกทรัพย์สินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้ หรือว่า ก <coughs> ลัวเสียหน้าทางสังคมนะคะทั้งผู้ใหญ่ก็ได้ที่หมอบอกนะคะ แต่ความรู้สึกคุณครั้งนี้คุณรู้สึกว่า มันเป็นการเอาเปรียบเราเหมือนเราเสียผลประโยชน์ หรือเขาเป็นผู้ได้รับอย่างเดียวลักษณะประมาณนี้เขาทำให้เราต้องทุกข์ทรมานเสียใจร้องไห้นะคะ หรือเป็นปีมาแล้วบางคนบางกรณีร้องไห้เสียใจมาเป็นแรมปีแล้วรู้สึกว่าจะหาทางออกกับชีวิตได้ยังไงดี ลักษณะประมาณนี้ทุกอย่างมันกำลังจะยุติจบความสัมพันธ์นะคะ ในความรักที่มันกระราคาซังกับเราอยู่นะคะ คนที่เขาแกล้งรักเราหรือทำดีกับเรา หรือหวังผลประโยชน์จากเราอะวิบากกรรมเขาที่เขาจะได้รับก็คือการผิดศีลข้อ 3 ที่หมอเห็นชัดเจนเลยก็คือ อาจจะต้องโดนหลอกนะคะปมความรักรักสามเศร้าเรา3คนหรือมีปัญหาในด้านของธุรกิจกิจการเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือบางครั้งต้องเกี่ยวกับด้านคดีความเข้ามานะคะ ในความรักครั้งนี้เนาะที่หมอบอกเกิดการฟ้องร้องการเรียกร้องกันก็ได้นะคะ ค่าเสียหายลักษณะประมาณนี้ หรือบางครั้งบางกรณีอาจจะโดนโกงในด้านของการทำงานนะคะ หรือว่าต้อง เรื่องการเงินเป็นหลักอะค่ะเหมือนเขาทำอะไรไม่ดีกับเราไว้ผลกรรมหรือผลกระทบมันก็ย้อนตามเขาเช่นกัน หรือบางครั้งอะการที่เรารักตัวเองมากขึ้น คุณกลับมารักตัวเองเยียวยาตัวเองนะในวันนั้นอะเราไม่ได้มีเขาเราอยู่ได้แล้ว แต่วันนี้เขาอยากกลับมาหรือขอคืนดีเราหรือว่าง้อขอโอกาสจากเราอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ถ้าเกิดเขายัง รู้สึกว่าไปกับคนใหม่ไม่รอดหรือไปไม่ได้ ลักษณะประมาณนี้นะคะ หรือชีวิตเขาจมลักษณะประมาณนี้จมปักอยู่กับสิ่งที่เขาคิดว่ามันจะไปรอดความเป็นอีโก้ของเขาสูง ลักษณะประมาณนี้สุดท้ายมันไปไม่รอด เขาพยายามทำตัวที่โดดเด่นนะคะ แตกต่างจากคนอื่น แต่สิ่งที่หมอเห็นน่ะคุณน่ะให้เกียรติเขามามากพอแล้ว แล้วก็เคารพซื่อสัตย์กับเขามาเยอะแล้วด้วยนะคะ ถึงเวลาวันนี้เราต้องเดินออกมาจากชีวิตเขาแล้วค่ะ หลุดพ้นจากปัญหาอุปสรรคตรงนี้ไป อย่าต้องอายตัวเอง อย่าไปต้องไปอายคนรอบข้างนะคะ เพราะสิ่งที่เราเลือกการที่เราเจ็บปวดหรือเรานั่งเสียใจร้องไห้อยู่คนเดียวไม่มีใครมารับรู้กับเราด้วยนะคะ หมอขอผ่านคลิปวิดีโอนี้แล้วเป็นกำลังใจให้คุณ คุณกำลังจะก้าวพ้นอุปสรรคปัญหาที่มันมีอยู่ณตอนนี้ อะไรที่มันเคลียร์ไม่ได้มันจะเคลียร์ไม่ได้เคลียร์ได้ อะไรที่มันปรับกันไม่ได้มันจะปรับกันได้นะคะ สิ่งที่หมอบอกเนาะแต่อย่ากดดันความรู้สึกตัวเองจนเราเป็นทุกข์ใจเรารู้สึกว่าเหมือนจมปักอยู่กับอดีตที่มันไม่มีอะไรที่ดีขึ้นมาเลยค่ะ ใครที่เขาทำไงไว้ชะตากรรมมันก็จะนำพาเขาเจอวิบากกรรมนั้นเช่นกันนะคะ ขอให้คุณรักและให้เกียรติตัวเองก่อนในวันนี้หมอเชื่อว่าคุณเป็นคนดี สิ่งดีๆจะนำพาพลังงานด้านที่ดี สิ่งที่ไม่ดีก็จะดึงดูดพลังงานสิ่งที่ไม่ดีออกไปเช่นกันนะคะ พยายามกรวดน้ำคว่ำขันอุทิศส่วนบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเรากับเขานะคะ ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะ บทขอขมากรรมสวดไว้ทุกวันเนาะแล้วก็ขอให้คุณเป็นคนที่คิดบวกพลังงานด้านที่ดี คุณเป็นคนที่สวยหล่อนะคะ เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ดูแลลูกได้ support ลูกได้อยู่แล้ว ขอให้คุณมั่นใจและกล้าก้าวออกมาจากชีวิตที่มันจมปักหรือมันเป็นอุปสรรคในชีวิตเราที่ทำให้เรารู้สึกไม่มีความสุขนะคะ สุขทุกข์มันอยู่ที่ใจเราเนาะที่หมอบอกนะคะ หมอนิ่มเป็นกำลังใจให้นะขอให้ทุกคนก้าวผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มรักเพศเดียวกันนะคะ หรือว่าผู้หญิงผู้ชายหรือว่าเป็นเพศเดียวกันเพศตรงข้ามก็ได้สิ่งที่หมอบอกนะคะ ขอให้รับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป และคุณอาจจะมีคนแอบชอบแอบรักคุณอยู่ณตอนนี้ก็ได้นะคะ ในบางคนบางกรณีนะไพ่ที่ขึ้นมาโดดเด่นนะคะ คนที่เกิดในเดือนมกราเนาะคนที่เกิดในเดือนเมษาค่ะ คนที่เกิดในเดือนสิงหา คนที่เกิดในเดือนพฤษภา คนที่เกิดในเดือนกันยานะคะ แล้วก็คนที่เกิดในเดือน ธันวานะคะ เม้นรับพลังงานด้านที่ดีไปสำหรับหมอมันอาจจะเป็นพลังงานโดยรวม แต่ถ้าเกิดคุณเข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้ มันอาจจะเป็นดวงคุณของคุณก็ได้นะคะ เวลาหรือการตัดสินใจของคุณขอให้ไพ่เล่าเรื่องออกมาด้วยความแม่นยำอย่างที่หมอบอก เอาไพ่ของหมอไปพิจารณาและวิเคราะห์นะคะ ถ้าเกิดเราจมอยู่กับที่เดิมมันก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนแปลงที่ตัวเราเองก่อนความทุกข์มันก็จะออกไปจากตัวคุณ ค่อยๆก้าวไปค่ะ ก้าวไปแบบช้าๆแต่มั่นคงนะคะ หมอนิ่มเป็นกำลังใจให้และกอดผ่านคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้ลูกดวงทุกคนนะคะ มีความสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความเข้มแข็งในตัวเอง แล้วก็ฟันฝ่าอุปสรรคในความรักครั้งนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ ถ้าเกิดไม่รักกันแล้วก็บอกกันตรงๆเนาะไม่ต้องทำเป็นแกล้งรักกันเพราะหมดรักแล้วมันก็ยื้อกันไปมันเหมือนเสียเวลาไม่มีประโยชน์อะไรนะคะ ฝากถึงคนที่ทำให้แฟนเสียใจด้วยนะคะ ขอให้คุณน่ะคิดใหม่ตัดสินใจใหม่นะคะ ถ้าเกิดไม่รักกันแล้วก็ขอให้เขาไปอยู่ในสิ่งที่เขาต้องการหรือสิ่งที่เขาชอบนะคะ อย่าไปดึงไปรั้งเขาไว้ ให้มันเป็นบาปต่อกันเลยเนาะอ่ะหมออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ